รู้ดาวร้อยดวงมาร้อยดูดวงชะตา ยิ่งชายเกิดมาโชควาสนา ต่างกัน ถึงคราวมี
สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะเราก็มาถึงราศีธนูนะคะดวงชะตาราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์นะคะค่ะเป็นยังไงเป็นยังไง เอาราศีธนูโอ้ยดาวกุมลักนะคะดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาว เกตนะคะกลุ่มลัคนากำเนิดนะคะ เดือนนี้เป็นกุมภาพันธ์เดี๋ยวดาวพุธก็จะย้ายขึ้นแล้วเอาย้ายขึ้นไปดีกว่า <coughs> วันที่4เองนะคะวันที่4ก็ย้ายขึ้นแล้วจากราศีมังกรไปราศีกุมนะคะไปรอท่าเลยนะคะไปรอราศีกุมอยู่ ที่ ตำแหน่งนี้เป็น ราศีกุมเป็นตำแหน่งเทวีโชคนะคะแล้วเดี๋ยวดาวอังคารเป็นเกษตรเลยย้ายไปวันที่5นะคะเป็นเกษตรที่ราศีเมษกลับบ้านแล้วอยู่บ้านแล้วก็จะมีพลังมีอำนาจในการที่จะกลับมาอยู่บ้านตัวเองนะคะเวลาเรามาอยู่บ้านตัวเองมาอยู่ถิ่นเกิดตัวเองเป็นไงโอ้รู้สึกแหมมีความสุขนะคะมีความสุข แล้วมีดาวไหนย้ายอีกดาวศุกร์เขาจะย้ายสิ้นเดือน26นะคะ26กุมภาเนาะ แล้วก็ดาวราหูนะคะดาวราหูย้าย22นะคะ22กุมภาเป็นปกิณกะโชคนะคะก็พูดทุกราศีเลย <laughs> เป็นปกิณกะโชคด้วยแล้วราหูก็ยังเล็งกับดาวเสาร์อีกนะคะราหู เสาเล็งอสุราท่านว่าไว้จะเกิดโชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์นะคะค่ะเอายังไงรวยแน่นอนอาจารย์ให้รวยทุกราศีเลยเนี่ยรวยมากรวยน้อยนะคะค่ะ รวยไปจนถึงปี63เนี่ยอาจารย์เขียนไว้เนาะเขียนไว้รวยถึงปี63รวยได้ทุกราศีแต่เราต้องพร้อมที่จะรวยพร้อมที่จะ ทำอะไรก็ได้ที่ให้รวยเราจะอยู่เฉยไม่ได้เพราะพฤหัสบดีเป็น มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่นะคะก็อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยนะคะดาวการเงินกุมลัคนานะคะราศีธนูไม่รวยได้ยังไงการเงินกุมลัคนาการเงินเป็น เล็งกับดาวปกิณกะโชคอีกนะคะยังไงก็ต้องรวยไม่รวยไม่ได้นะคะ เพราะนั้นราศีธนูเป็นอีกหนึ่งราศีที่โชคดีมากแต่ทีนี้ว่า อ้าว เป็นพินทุบาทโอ้โหกลัวตรงเนี้ย <laughs> กลัวจะมีคู่ก็มีไม่ได้นะเขาไม่ให้มีเขาบอกเป็นพินทุบาทนะแล้วก็ ที่มีอยู่นี่สิสำคัญจะเลิกแต่ดวงแตกดวงช้ำอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่าโอ้ทีนี้ถ้าแต่งงานกันแล้วอยู่กันมาหลายปีแล้วเป็นบาพินทุบาทโอ้ยใจคอไม่ดีเลยอดทนนะอดทนแค่ปีครึ่ง <laughs> นะคะเดี๋ยวพินทุบาทก็ไปนะปีนี้อดทนไม่ได้ยุ่งเลยนะคะนะ อดทนเดี๋ยวท่านไปตอนนี้ท่านมาให้ความมั่งคั่งร่ำรวยก่อนนะเราก็รับความรวยรับแต่สิ่งดีสิ่งไม่ดีอย่าไปรับนะคะนะพินทุบาทอย่าไปรับรับแต่ความรวยนะคะ แล้วก็ดาวเงินดาวเสาร์กุมลักษ์ไม่เป็นไรเนาะตอนนี้ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวสุภาก็อยู่ในเรือนการเงินแต่ก็วันที่13ก็ย้ายขึ้นละย้ายขึ้นเป็นสัจจะก็ยังให้คุณอยู่นะคะไปเป็นคู่พลังไปเจอคู่พลังจักรพรรดินะคะดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะเป็นพลังจักรพรรดิกันเลยดาวก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะเดี๋ยววันที่3มีนาถึง25พฤษภาท่านพฤหัสบดีก็เดินไปเป็นเกษตราธิบดีนะเกษตรบดีอีกนะคะโอ้ยนะรวยรวยแน่นอนนะแล้วก็ต้องใจเย็นๆเรื่องคู่วันนี้มาดูดวงกับอาจารย์บอกว่าอาจารย์ ผมกลัวเลิกกับคู่ <laughs> เป็นหมอก็ได้เป็นแพทย์ก็ได้นะเนี่ยเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นการคนต่างชาตินะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะถ้าออกมาทำนองนี้นะก็จะไม่เป็นไรนะคะหรือว่าต่างวุฒิต่างวัยเพี้ยนภาษาต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกล พ่อไม้ชายแก่คนพิกลพิการอะไรอย่างนี้ได้หมดเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นผู้ทำงานการบันเทิงได้หมดเลยนะคะไม่จำเป็นต้องเลิกนะเดี๋ยว ที่มีว่าเลิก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 กันเนี่ย ก็ถึงงานทำงานบันเทิงก็ยังเลิกนะมีนะไม่ใช่ว่าทำงานอย่างนั้นแล้วจะไม่เลิกนะแต่เราเอาในความดีในความมั่งคั่งร่ำรวยไว้นะแต่ว่าไอการเลิกกันเนี่ยแค่ปีเศษเองนะคะอดทนอดทนนะเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอไปปุ๊บความรวยหายไปด้วย <laughs> นะคะอยู่กับคู่ก็อยู่ไปเพราะว่าให้เงินไว้แล้วทิ้งเงินไว้ให้ก้อนหนึ่งแล้วก็อยู่กันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ การเงินก็โอเค ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่13ดาวอังคารไปเป็นเกษตร happy ได้เดินทางไกลด้วยเดินทางต่างประเทศแดนไกลได้ด้วยนะคะ โชคดีโชคดีนะคะได้ดาวคุมแต่ทีนี้ว่ามันอาจจะมีการใช้จ่ายสูงหรือว่าเนี่ยมีการขัดกันแหละเพราะว่าดาวเสาร์กับดาวศุกร์อยู่ร่วมกันนะทุกเรื่องเงินทุกเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวท่านก็เดินไป <laughs> เวลาเกิดอะไรขึ้นนะอุ้ยเดี๋ยวก็ไปนะเขาเรียกเปลี่ยนผ่าน <laughs> เปลี่ยนผ่านชีวิตจากอีกช่วงหนึ่งไปสู่อีกช่วงหนึ่งทีนี้ถ้ามันเป็นของดีเราก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนเร็วเราให้ดาวเปลี่ยนตัวเราอย่าไปเปลี่ยนนะคะเราจะได้เป็นผู้โชคดีตลอดเราดูดวง เช็คดวงเนี่ยเพื่อว่าช่วงไหนไม่ดีนะเราอย่าไปไม่ดีตามดาวนะเราเปลี่ยนดาวเราดูว่าดาวอันเนี้ยให้ทั้งคุณทั้งโทษถ้าท่านให้โทษเราก็ดูว่าท่านให้คุณแบบไหนด้วยนะคะอย่างราหูเนี่ยเทพเจ้าแห่งความมืดอย่างเงี้ยนะเราก็ทำงานกลางคืนก็ได้อย่างเงี้ยขายของดำๆก็ได้ขายเฉาก๊วย <laughs> ไปต่างประเทศก็ได้นะคะนะเป็นโหรยังได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะได้หลายอย่างคืออยู่กับดาวให้ได้ดาวเป็นผู้บอกเราว่าชีวิตเราเนี่ยเป็นอย่างไรช่วยเราทำนายมาบอกเรามาเตือนเราพูดง่ายๆนะแต่ว่าชีวิตเนี่ยเราเป็นคนลิขิตเรานี่แหละที่จะทำบุญทำบาปเป็นผู้ที่กำหนดตัวเราเองว่าถ้าเราทำบุญเยอะเราก็ได้พบสิ่งดีถ้าเราทำบาปเราก็ได้พบเหมือนกันแต่พบสิ่งไม่ดีนะคะบางคนมีอยู่คนก็บอกว่าเขาเนี่ยชอบเลี้ยงชอบให้เนี่ยให้อาหารสัตว์เนี่ยเขาบอกทำบุญกับสัตว์ได้บุญน้อยก็เลยไม่ทำกันทำไปเถอะ <laughs> นะ แต่ทำด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตาอย่างบริสุทธิ์นะถ้าใครได้ทำแบบบริสุทธิ์ก็จะรู้ตัวว่าวันนั้นบริสุทธิ์นะ สิ่งที่ได้ตอบแทนมามันมากมายมากมายมหาศาลนะลองทำตัวเองให้มีจิตใจที่มีความเมตตาอย่างบริสุทธิ์ไม่คิดกลับไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่ใช่ให้ของคนแล้วมานั่งคิดอีกคนนี้ให้ไปเท่านี้ให้คนนี้ไปเท่านี้คนนี้ไปเดี๋ยวฉันต้องเอาคืนอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นไม่ใช่การให้นะคะนั่นคือการ แบบหวังผลตอบแทนเมื่อไรที่เราหวังผลตอบแทนจากสิ่งที่เราได้ทำดีไปเนี่ยนั่นไม่ถือว่าเป็นการดีไม่ถือว่าเป็นการให้เพราะเราต้องการสิ่งตอบแทน นะเมื่อกี้ <laughs> ราศีอะไรวันนี้อาจารย์คุยเก่ง <laughs> คุยมาหลายราศีแล้วคุยออกนอกเรื่องตลอดเลย <laughs> ราศีธนู ถือเป็นราศีที่โชคดีนะคะเพราะที่อาจารย์คุยจะเป็นบอกว่าอยู่กับดาวให้เป็น นะ จริงๆเนี่ยดาวเนี่ยเราไม่ต้องอยู่กับท่านแต่ท่านมาบอกนะเราอาจารย์ก็พูดสรุปง่ายๆว่าอยู่กับดาวให้เป็นนะคะท่านมาบอกว่ามาเตือนเราว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าสิ่งดีจะเกิดขึ้นทำยังไงถึงจะให้สิ่งดีนั้นมีพลังในการเกิดขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันผ่านไปสิ่งดีก็ผ่านไปเหมือนกันมีการเปลี่ยนผ่านชีวิตตลอดนะชีวิตของเราไม่ได้อยู่นิ่ง เปลี่ยนผ่านจากส่วนหนึ่งสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งตลอดนะ มันเป็นการเปลี่ยนผ่านที่ถ้าเรานั่งสมาธิเราก็จะเห็นการเปลี่ยนผ่านที่แยบยลมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราดูอย่างหยาบๆในการดำเนินชีวิตของเราชีวิตของเราก็มีการเปลี่ยนผ่านตลอดเวลานะคะค่ะโอเคขอให้ราศีธนูนะคะร่ำรวยพบแต่สิ่งที่ดีๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
รู้ดาวร้อยดวงมาร้อยดูดวงชะตา หญิงชายเกิดมาโชควาสนาต่างกัน ถึงคราวมีเคราะห์ก็อาจแก้ไขได้ทัน ถึงคราวมีโชคอนันต์ตามดวงที่พันเปลี่ยนไป